โอเค วันนี้ก็สวัสดีกันด้วยครับในที่ท่านกำลังรับชมการ Pop Gamer TV S Sport เจ็ด ก็สำหรับวันนี้มาอยู่เกมโปรเจกต์เราเหมือนเดิมครับนะกับในเรื่องเกมต่อครับ ก็คือ Portal สอง Paradise Lost ผมกับ part ที่ หก กันแล้วมา ต่อเลยครับ ก็นี่คือผมได้ออกมาที่นี่แล้วผมมาเข้าภารกิจวันพฤหัสกันเลยผมมาครับวันภารกิจ วันพุธก็ได้เสร็จสิ้นไป
Maybe it's just me, but I'm sensing a bit of hostility.
แล้วผม ครับ skip ผมอ๋อครับผมโอเค ตอนนี้เราได้เสร็จสิ้นภารกิจเอ่อวันพุธแล้วผมแต่
Glad that crap's over.
อย่างแรกจะไปภารกิจวันต่อไป
Now that I'm done with his chores,
มันจะให้เราสู้กับบอสอีกตัวหนึ่งผม
maybe that demon cow guy can help me find Champ.
นั่นคือ เมียของไอ้ ดูนนั่นเองครับ
I can't imagine what else could go wrong today.
ที่มัน หายไป จากภาค Apocalypse Weekend นะผมฮะ
You're just in time for the wedding ceremony! My true love and I will spend our honeymoon in our wondrous new home!
อ่ะมันบอกว่าตอนนี้ฉันกับมีความสุขความรักแล้วกำลังจะไปฮันนีมูนกันผม
Be my best man!
Wait,
ใครวะ
wedding? And what house?
ไอ้นี่แน่เลยทุกคนเมียไอ้ดูหรือเปล่าวะเออแม่งมันมามาคบหากับไอ้ปีศาจวัว นี่ผม
Hey, that's my home!
เนี่ย
But who would want to live in my shitty trailer aside from me and my ex-wife?
มันก็บอกไอ้ดูบอกนี่ นี่รถกูไม่ใช่เหรอ
Uh-oh.
Did you remember my rocky road?
That voice, but it can't be.
โหจริงๆด้วยครับเมียไอ้ดูเองครับผมที่ผายแล้วมันมันมันทิ้งเราแล้วมันมาคบ
Oh my
กับไอ้ปีศาจนี่ผมเนี่ย
god, it's my hateful ex-wife, and she's
ได้มึงจัดการเดี๋ยวเราทำการ
thin.
That's right.
ใช้ Mighty Foot ในการถีบ
I was able to lose pounds after I left your sorry ass.
จิ้มมันนะผมมันก็จะตายทันทีเลยผมเงี้ย
How dare you come here on this beautiful day?
ชิบหาย แล้วเฮีย มาสู้เราผม
I'll teach you to show your face again.
Come on, honey!
เรียบร้อย แล้วผม
Not in front of the guests!
มาเดี๋ยวกูจะทำลายความฝันมึงไส้อ๋อให้ห่ามาโอ้ยเฮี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 ยชิบหายโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งเก็บกับลูกโม่โอเคเก็บระเบิดมามามึงมึงมึงไปเรียบร้อยครับตายห่าไปเลยผม ไอ้กูใช้สูตรโกงผมครับอ่าภารกิจวันต่อมาผมวันวันพฤหัสบดีผมค่ะต่อครับครับเราได้
Spending the night in a dank, putrid cave on a mattress built for a midget.
ถูก ถูก นำตัวมาที่ถ้ำ แห่งหนึ่งที่ถ้ำเหมืองแร่ครับซึ่งถูกจับโดยไอ้คน
My, what wonderful places you bring us to.
คน แคร์ไอ้พวกกลุ่มคนคนแคร์ผม
Shut up, Brain.
ครับ
I'm not in the mood to deal with you right now.
เดี๋ยวมันจะ ทำการให้ภารกิจเราไปทำผม
Short-tempered today, are we? Speaking of short, here comes one of those midget guys.
Follow me, tall one. Our leader is now ready to speak with you.
ครับมันจะให้เราตามไอ้คนแค้นนี้ไปครับมันบอกว่ามีมีงานที่ต้องให้ทำผมเนี่ยถัดไปอ่าแล้วออกมาปุ๊บก็จะเจอกับเหล่าคนแค้ทั้งหลายผมคนแค้ทั้งเจ็ดครับสโนไวท์อะเมื่อกี้โอ้โหโอ้โหเตี้ยตัวอะไรวะยักษ์เหรอ กางเกงยีนเอวเอวห้าสิบผมเพราะว่าตัวมันใหญ่ผมเนี้ยโอ้โหแล้วเท้ามึงแม่งใหญ่มากผม เคไอ้ยักษ์ไอ้เหี้ยที่แกรี่นี่
Uh, Gary?
แกรี่คงแมนครับจาก ภาคสอง
Don't you know who I am?
We are Big McWillis.
โอ้มึงแม่งใจแอนครับ ขี่ขี่หลังยักษ์หนุ่ม
We are leader of the Coalmen, a group of extraordinary individuals imbued with unique and exotic stature.
Forgive me for asking, but aren't you a little tall for a midget?
What you talking about, asshole?
I am midget as well, just exceptionally tall.
ครับ มันจะให้ ภารกิจเรามาทำหนุ่ม
Nonetheless, we call you today to aid you in quest to find El Perro Loco.
You're talking about finding Champ?
Yes, when you find El Perro Loco, you must use Cure to ensmallen the colossal beast. We can construct Cure for you, but you must also prove devotion to the Coalmen, for you are also tall, like the ones above who mock our height.
โอ้กูได้ยิน เสียงมึงแล้วกูปวดขี้ เลย คือเสียงมันใหญ่ไม่พอทุกคนเสียงไอ้ยักษ์นี่แม่งดูฟังแล้ว
Show your worthiness to the Coalmen by opposing your fellow tall ones.
ปวดขี้อ่ะ เนี่ย เสียงมึงไปไปจมน้ำที่ไหนวะครับมาสคริปต์ผมครับภารกิจในวันพฤหัสใช่ไหมครับ ผมโอเคครับก็ให้เอาไปเอาอะไรนะอ๋อไปร้านคาราโอเกะครับที่ผับแห่งหนึ่งครับแล้วก็ไปร้องเพลงน่ะแล้วก็ไปเอ่อไปที่เขาเรียกอะไรโรงงานผลิตอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้ฮะโอเคแล้วก็ไปเอ่ออ๋อไปถิ่นเพื่อเนี้ยเพื่อไปเอาไปหาโจรห้าร้อยผมเพื่อถิ่นเพื่อโจรอะไรเงี้ยมาจัดไปครับอ่าปัญหาคือเราเก็บของกันผมแล้วค่อยออกเดินทางผมครับคลิปที่แล้วแม่งล่อไปยี่สิบสี่ทีอะโคตรยาว
Say, open mic night?
ฮะ
I guess it's been a while since I've given my vocal cords a good workout.
แล้วแม่ง ไฟล์ประมาณ สี่กิกอะโอ้โห ครับไปเราหาของแป๊บหนุ่มเฮ้ยกูว่ากูไม่ต้องหาผมกูไปทำภารกิจเลยผมเนี่ยเนี่ยทางออกอยู่นี่ผมครับโหลดโซนครับอ่ามาถึงแล้วผมเฮ้ยเจอ sniper ด้วยเก็บไหนดิให้กูทำอะไรโอเคครับมีสองภารกิจคือใกล้มากครับงั้นกูไปตรงนั้นก่อนดีกว่าผมมามาจัดไปครับตรงนี้ใช่ไหมตอนนั้นกูดู map ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ครับผ่านผ่านอีกทางนึงครับผมโอเคถูกแล้วอย่างแรกกูมาใส่ชุด I am the law อย่างแรกเลยผมมาชุดตำรวจเลยผม I am the law ผมเงี้ยที่ไหนวะนี่ไงเจอ
You go, you go.
ครับอยู่ไหนชุดตำรวจครับเจอแล้ว ใส่
This is gonna be sweet.
ครับได้ชุดตำรวจมาแล้วผม เรียบร้อยครับแค่นี้เราก็เล่นแบบสะดวกแล้วผมแม่งใช้สูตรโกงผมนะกูต้องไปทางนี้ใช่ไหมโอเคถูกต้องแล้วผมเก็บแมวแต่ดูภารกิจดิโอเคถูกแล้วผมเราต้องไปฝั่งนี้ครับแต่อย่างแรกผมขอแวะเก็บของก่อนนะผมสำคัญมากผมครับนี่เต็มแล้วเฮ้ยขนมแต่ขนมไม่มีเหี้ยอะไรเลยผม
Excuse me while I whip this out.
ขึ้นบันไดนั่นแหละแล้วเจอของเพียบเลยครับ เอาไม่มีเหรอ อุ้ยไม่ทรายอุ้ยได้มาเยอะเลย เออขอสำรวจข้างบนก่อนนะ ครับ โอเคขึ้นตรงนี้ แล้วเจอมันนี่ครับเจอเงินโอเคไป ถูกไหมเอ่ยโอเคถูกแล้วผม การลงล่าง โหลดโซนครับ โอเค มา ไหนดูดิ เฮ้ยเราไปที่แรกกันเลยผมตรงเนี้ย
What seems to be the problem, officer?
เนี่ยสถานที่แห่งนี้ครับเดี๋ยวกูต้องอ่านก่อนมันคืออะไรผม มันเป็นโรงงานอะไรไม่รู้ผมเออเอาไปว่ามันเป็นโรงงานแล้วกันนะผมขึ้นตรงนี้ผมเนี้ย ยินดีต้อนรับสู่พีพีผมเนี้ยพีพีเป็นชื่อย่อมันผมกูดูเงี้ย เฮ้ยเจออาหารหมาเพ่พิซซ่าเอาพิผิดพิซซ่าผมเนี้ยเข้าไปเลยครับ เราจะไม่เอาบัตรคิวครับเราจะทำการบุกเข้าไปเลยครับไปเรียบร้อยครับไป โหลดโซนผม ครับไปนครับเรามาถึงที่นี่แล้วโอบิสเอติดเอาเปิดไม่ได้ฝั่งนี้แทนครับ ครับอันนี้มันจะให้เราเรามานำนำไอมาที่นี่เพื่อมาเอาเซรุ่มผมให้กับไอ้ยักษ์ตัวนั้น ผม
Watch it, Jimmy Joe Bob. You can't go around damaging the inventory like that.
เป็นเซรุ่มที่ทำให้แกรี่จะตัวใหญ่ครับแต่ว่าเรามีแผนครับ
Those city folk could grow wise to the fact that we ain't producing real chemicals.
เราจะแกล้ง มันครับในการ เยี่ยวใส่เซรุ่ม แล้วตัวมันก็จะจะจะ ตัวเล็กผมพี่เข้ากับไอ้ยักษ์ผม
Oh, lighten up, Lester. It's not like those dumb yuppie boys can tell the difference between our brew and their fancy pants chemicals. Hey, who's that guy?
ชิบหายแล้วมันเห็นเราแล้ว
Huh?
ผม
Sound the horn, Jimmy Joe Bob. We got ourselves a trespasser. Yeehaw!
เรียบร้อยครับโดนไล่ล่าผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบตีนครับมันเจอสูตรไม้ไม้ตีฟุตกูแน่ผม
Sorry there, partner.
นี่แหละ สูตรมหาภัยไม้ตีฟุตขนมให้ขนมขนมเก็บขนมโอเคครับ โอเคค่อยลงครับตรงนี้มันลื่นผมแล้ววิ่งเร็วด้วยเนี่ย อ่ะตกทางครับ โอ้โหมันโคตรโกงอ่ะวิ่งเร็วผม เฮียเจอวุฒขอแล้วกันนะนะโอเคครับขอให้หมดกูขโมยแม่งให้หมดแล้วกันนะ เจอบุหรี่ด้วย นี่มีอะไรเอ่ยนี่มีชุดเกราะสองร้อยอุ้ยแจ็คพอตต้อง ไม่มีที่อะไรแล้วตรงนี้ โอเค ขึ้นบนครับ มันจะให้เราไปขโมยเซรุ่มของไอโรงงานที่นี่ครับ ให้ขนมเก็บ เออทำไมวันนี้มันไม่เห็นเราเหรอวะทำไมมันไม่ทำอะไรเราเลยวะ สงสัยน่าจะติดบั๊กผม โอเคเราลองปรับแบบนี้แทนครับ เชี่ยกูลืมไปเลยผมต้องต้องมีไอ้แคทยิปก่อนเออสุดสโลว์เพราะกูมีเก็บมาอยู่เนี่ยถูกเพราะเดี๋ยวตูตายผมตรงนี้ครับ
Whoa, In-A-Gadda-Da-Vida, baby.
ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับผม ครับเข้าไปแล้ว วู้ฮู้ตีนเรียบร้อยครับมา ครับเรียบร้อยแล้วกูมามาถูกทางจริงๆ ด้วยครับ
Strange, I can't escape this odd sense of deja vu here.
อืมครับ เฮ้ยเจอบุหรี่โอ้โหคุ้มจริงๆเลยผม ครับมันจะลงมาชั้นล่างผม อืมไม่ได้แดก กระโดดเรียบร้อยครับนี่เจอบันไดแล้วปีน
Maybe it'd refresh your memory if you were decked out in some skin-tight leather.
โหวิ่งเร็วเหมือน The Flash เฮียวิ่งวิ่งเร็วเหมือน The Flash เลยครับ อ่ะ เปิดประตู แม่ง The Flash มันยังมันยังวิ่งเร็วไม่เท่านี้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเปิดปืนนี่ได้บุหรี่ด้วย ไอ้เหี้ยโดนโดนกูฮะ เปิดประตู ห้องนี้มีให้เก็บอ่ะมีขนมเก็บผม ครับห้องนี้นี่เองครับที่เราต้องเอาเซรุ่มผมเรียบร้อยละเสร็จ mission ครับ แม่งแค่ mission เดียวล่อไปสิบนาทีเลยผม
Hmm.
เดี๋ยวได้ทางออกแล้วผม เออรอบนี้ไม่มีเรื่องไว้สามารถออกได้สบายโอเค ขึ้น เก็บ exit Hello zone ครับ แล้วก็เสร็จ mission แรกไปแล้วผม มา ครับแล้วก็โดนไอ้โดนไอ้โจรห้าร้อยจับตัวไปผมโดยยึดอาวุธเราไปด้วยผมซึ่งแม่งเหี้ยมาก ตอนนี้คือสังเกตว่าในตัวผมไม่มีอาวุธเราผมเลยนะ
Fuck off.
ครับในตัวผมไม่มีอาวุธเลยครับผมตอนนี้นะครับเราก็ภารกิจก่อนนะนึงนะ มันอยู่ใกล้เราเลยครับงั้นกูไปตรงนี้ก่อนก็ได้ครับผมโอเค ไหนดูตรงนี้ ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ ครับแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ผม เนี่ยใช่วะ โอเคครับถูกต้องจริงด้วยผมมาลงล่าง ทะลุแมปดิ เคถูกแล้วผม พาโหลดโซน ไหนดูใช่บริษัทนี้หรือเปล่าวะ โอเคใช่จริงด้วยผมเป็นเป็นเหมือนกับ ไอไอโรงงานผลิตโถส้วมหนมผลิตชักโครกอัจฉริยะผม ครับโรงงานผลิตชักโครกผม ครับเราทำการกดขึ้นไปตรงนี้ผมเพื่อไปเอาชักโครกที่เราตามหาผม ที่สบายใจตูดผมเนี่ยตรงนี้จะมีชักโครกอัจฉริยะให้เราเก็บหนม ครับแล้วเจอกระสุนลูกโม่ครับ
Hello, hey, how about some service here?
อย่างแรกกูแวะขโมยของมันหนม เออไม่เจอเหี้ยอะไรเลยผม
Hmm, no one's looking. May as well just walk in and help yourself.
ไว้ว่าไม่มีครับโอเคลงไปล่างผมไป โหลดโซนครับ ครับมาถึงแล้วผม ทำกดกดลิฟต์
That's clearly wrong.
ลิฟต์กดตรงไหนวะเนี่ยเจอครับ ผมมีน้ำดื่มให้กูเก็บด้วยผม ครับอ่าตรงนี้มันให้เราไปไปไปหาไอ้ไอ้ห้องทดลองของเนี่ย มันไม่ใช่เราจะโค้งผมมันให้เราไปขโมยเนี่ยอะไรไอ้ถ้ากูอ่านไม่ผิดนะ มันเป็นอาวุธอาวุธร้ายแรงในเกมนี้ผมแต่เราไม่สามารถใช้ได้นะผม
That's clearly wrong.
ที่หรือคือตอนนี้กูมีอาวุธแค่ชิ้นเดียวเองงั้นกู ไอ้ว่าเดี๋ยวกูจะผ่านด่านนี้โดยไม่โดยใช้ Mighty Foot แทนผมโอเคเดี๋ยวกูเก็บก่อนครับเก็บอาวุธนม นี่ไงเจอแล้วครับเนี่ยมาให้เราเก็บแค่อันเดียวครับแค่นี้เองผม เสร็จสิ้นแล้วผมแล้วด้วยความที่เป็นไอดูครับมันต้องมีเรื่องเสมอเวลาเก็บที่อะไรมา
Forward and urinate.
ครับไอ้คนนี้ครับเป็นคนประดิษฐ์หุ่นยนต์ชักโครกผมให้สามารถเยี่ยวตรงไหนก็ได้เราอยากเยี่ยวผม เมื่อเยี่ยวเสร็จแล้วมันจะ drop ของกินให้เราผมมันโคตรล้ำผม แบบเรียกได้ว่าแม่งชักโครกนี้มัน
<laughs>
คือเยี่ยวตรงไหนก็เยี่ยวได้
Yes, the Vendicure X J
หมดเลยโอเคครับ
two is a complete success.
มันก็พิมพ์พิมพ์ คีย์บอร์ดแหละแม่งเออผม
We'll have the rest of these units serving the public in no time.
ครับจากนั้นก็จะมีหุ่นยนต์ส้นตีนตัวหนึ่งที่บังอาจต่อต้านและขัดแย้งไอ้ขัดข้องในในโปรแกรมมันหน่อม ครับ อ้าวซวยเลยมึง ประดิษฐ์ขึ้นเองแล้วมันทำร้ายตัว
Stop!
เองหน่อม
The robots are rebelling! Uh, uh, Klaatu Baradu something!
เรียบร้อยโดนหุ่นยนต์เล่นงานแล้วตายยกครัวเลยครับ ครับหาทางเปิดแล้ว Mighty Foot Mighty Foot ครับเนี่ยเจอกูทีเดียวบอกเลย Mighty Foot Mighty Foot โดมโอเคครับตีนไปอย่างไวครับ เปิด เร็วๆสิเร็วๆเร็วเออค่อยไปครับ ครับลงล่างครับเอาขึ้นบนขึ้นบนผู้ผิดนะ ห้องนี้ไหมเนี่ย โอเคถูกแล้ว ครับขึ้นบันได ตรงนี้มันจะให้เราหาทางออกผมงั้นจัดไปเลยครับทางออกอยู่ใกล้ครับ ตีนเตะทีเดียวตายครับผมโยนแม่งกากผม เออมันให้กูไปไหนวะเนี่ยอ๋อชั้นบนครับเคเค ชั้นบนชั้นบนนะผมขึ้นไป นี่ครับ ครับเกม save ผม save auto แล้ว กด ครับเราจะทำการดับเลเซอร์แล้วผมเพื่อไม่ให้มันทำทำโดนอะไรเราผม ครับเดินอย่างไวผม เจอระเบิดเฮียเฮียเฮีย เชี่ยมันจะโดนอะไรเราหรือเปล่าวะเดี๋ยวกูลองเอาปืนยิงแม่งดูก่อนนะผม ครับ เรียบร้อยครับ พังเลยครับโอ้โห เตรียมเยี่ยวขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวกูทำการสูบ บุหรี่ผมเออใช่
I gotta find more of that good stuff.
บุหรี่กูโดนขโมยนี่หว่าเออใช่ใช่ผมไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราทำการบุกเข้าไปเลยครับ
Ah. <sighs>
ครับ ครับ
Oh, yeah.
อ่ามันให้เราปีนขึ้นไปตรงนี้ผม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ผม เฮ้ยลงล่างเออเนี่ยครับผมตรงนี้โอเคครับ ไปอย่างไวครับไปให้ไวเด็ดขาดต้องไปให้ไวเลยผม เฮ้ยเจอน้ำดื่มแล้วเจอบุหรี่ด้วยเก็บ ครับเปิด เปิดตีดอก โอเคผ่านแล้ว
Attention, doors are closing. Please stand clear. Airlock sealed. Equalizing pressure. Warning, low oxygen environment.
โอเคครับมันก็หมดเวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเรามาทำการหยุดตั้งกลางคันตรงนี้ผมทำการปิดคลิปครับโอเคก็ โอเคถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้ว subscribe กับผมผมก็แชร์ได้ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อ part หน้าครับเกม POSTAL สอง Paradise Lost ผมกับ part ที่เจ็ดผมสำหรับวันนี้ก็ bye ผม